สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ วันนี้พ่อควาญแม่ควาญก็มาเปลี่ยนรสชาติอาหารให้ น้องนาตยาพี่วาสนาอีกแล้วนะคะ เราก็มา ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าเกี่ยวหญ้านะคะ มาเกี่ยวหญ้าแพทย์นะคะ หญ้ากับแก้เขาเรียกอีสานเขาเรียกหญ้ากับแก้นะคะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็ได้พอประมาณแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะหญ้าเราก็เห็น สาวๆทานอาหารเดิมๆเราก็อยากจะเปลี่ยนรสชาติให้สองสาวทานบ้างนะคะ เห็นเขาได้กินอิ่มเราก็มีความสุขนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ขอฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะยังไงก็อย่าเบื่อนะคะ เข้ามารับชมคลิปมารับชมวิธีการเลี้ยงช้างของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาได้นะคะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สั้นไปนิดแต่ก็พอเกี่ยวได้นะคะ ก็เคยเอาไปให้พี่วาสนาน้องนาตยาทานแล้วรอบหนึ่งนะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ ในทุ่งอันกว้างขวางนะคะ <laughs> โอ้ยอยากพาสองสาวมาปล่อยกินหญ้าเลยค่ะ ที่เราอยู่ก็ เป็นป่านะคะ เป็นสวนที่เป็นป่า หญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ เราก็ได้มาหาอาหารให้ น้องนาตยาพี่วาสนาทานเอานะคะ ก็มีเวลา เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานนะคะ เราไม่ได้ทำงานเราก็มีเวลามาหาอาหาร ถึงจะ ได้ช้านะคะ ถึงจะได้ช้าแต่ก็ได้หญ้าสวยๆไปให้พี่นาตยาพี่วาสนาได้ทานนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ไม่ได้รีบเร่งไปไหนนะคะ เราก็ค่อยๆเกี่ยวไปนะคะ จะได้ช้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราใช้เครื่องตัดก็ได้นะคะ แต่มันจะไม่สวยนะคะ น้องช้างจะทานไม่ค่อยดีนะคะ ควานก็เกี่ยว เป็นบางส่วนพ่อควานก็เกี่ยวพอแล้วก็แบกนะคะ แบกขึ้นรถนะคะ เปลี่ยนรสชาติอาหารให้ น้องช้างได้ทานนะคะ เขาก็จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ ทั้ง ร่างกายทั้งจิตใจนะคะ เราก็มอบความสุขให้เขานะคะ มอบความรักความเอาใจใส่เขา เขาก็ จะ สุขภาพดีนะคะ <laughs> เพราะว่าหญ้านี่คืออาหารหลักเลยนะคะหญ้าต้นสับปะรดนะคะ กิ่งไม้นะคะ ถ้าช้างได้กินนะคะ ก็จะถ้าว่าไม่มียาสารเคมี ปนนะคะ ช้างก็จะสุขภาพดีมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยโอ้บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสองสาว ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวแม่ควานขอตัวตัดเกี่ยวหญ้าอีกก่อน <laughs> ก่อนที่จะถึง น้องนาตยาพี่วาสนานะคะพ่อควานแม่ควานก็ แวะตัดกิ่งโพนะคะ กิ่งโพเครือไม้นะคะ นี่นะคะ ออกมาด้านนอกนะคะ เราก็ได้อาหารไปให้คุ้มเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นหญ้านะคะหญ้าตุ๊กแกนะคะ นี่ก็จะเป็นกิ่งไม้นะคะ กิ่งไม้กิ่งโพนะคะ ไปให้สองสาวทานเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ มาถึงที่แล้วค่ะ มาถึงที่สองสาวแล้วค่ะ โอ้ย <laughs> ดีใจแท้ น้องกวาง น้องกวางเอาซาเล้งออกให้พ่อหน่อยลูก เสียงร้องดีใจนะคะ เสียงร้องดีใจ <laughs> น้องกวางก็ทำความสะอาดให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ น้องกวางพี่กิ๊กก็ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูพี่วาดดูพี่วาดโอ้ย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 วิ่งใส่รถเลยนะ พอแล้วลูกพอแล้วไม่อากาศไม่ร้อนไม่ต้องอาบน้ำไม่เยอะหรอกลูก โอ้ยวิ่งใส่วิ่งหาพ่อควานเลยนะคะ โอ้ยแล่นหากันเลยว่ะ ว่าไปนานนะคะ ว่าไปนาน <laughs> โอ้ มาดูความรักนะคะ ดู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 บิ๊กซี่ด็อกแดกก็ดีใจนะคะ ดีใจกันใหญ่เลย เห็นพ่อเห็นแม่มาดีใจกันใหญ่เลย มีความสุขมากๆนะคะ เวลาเรากลับมาแล้วเห็นเขาร้อง เห็นเขาดีใจนะ ไปหาอาหารให้สองสาวเราก็มีความสุขนะคะ เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขนะคะ ดูดูสองสาวคุยกันนะคะ <laughs> ดู <laughs> ถ้าเขาพูดได้ก็คงว่าพ่อกับแม่เอาอาหารอร่อยมาให้แล้ว ดูนะคะพี่วาดเรียกน้องนาตยา <laughs> เอ้ยมีความสุขจริงๆค่ะ โอ้ เอาแบบนั้นเลยบ่ลูก โอ้ยทาขับรถไหม พี่วาดนั่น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 รอก่อนรอก่อน พี่วาดรอก่อนจ้า พี่วาดรอก่อนจ้า มาแล้วยาอร่อยอร่อยมาแล้ว อีละ น้องกวางมากวาดตรงนี้นะลูก เดี๋ยวยายอ้ายมานี่ เอาตรงนั้นเอาไว้หันก้อนนี่แม่ลูกสิไปเรียนกับมาเอาตรงนี้ให้แม่ก็เลยคนเก่งเร็ว เดี๋ยวพ่อสิได้โยนให้อ้ายกินหญ้าแล้วสิได้บ่ต้องไปโยนหัน อาหารอร่อยอร่อยมาพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ครับ รอนะคะ รอพี่วาดรอนะคะ น้องนาตยา <laughs> กอดยางรถรอ บิ๊ก บิ๊ก บิ๊กซี วางตรงนี้แหละพ่อ เดี๋ยวให้เขามากินตรงนี้ น้องกวางก็กำลังจะปล่อยพี่นาตยานะคะ พาพี่นาตยาออกมาทานอาหารอร่อยๆนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ มาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ ในการเลี้ยงดูนะคะ เอาใจใส่น้องช้างนะคะ มอบความรักให้กันและกันนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ฝากพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมเข้ามาติดตามครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนา มาให้กำลังใจด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนทุกท่านเช่นกันนะคะ ไปแล้วดูวิ่งใส่เลยนะคะวิ่งใส่เลย <laughs> โอ้เห็นเขาได้ทานอาหารอร่อยอร่อยเราก็มีความสุขนะคะ โอ้ยหอบหนีน้อง <laughs> ให้น้องกินน้ำแน่ให้น้องกินน้ำแน่ล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากสองสาวครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ฝากรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆด้วยนะคะ ก็เป็นวิถีเลี้ยงช้างของครอบครัวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะนาตยา สวัสดีค่ะสวยๆยังไงอะลูก ไหน สวัสดีค่ะสวยๆหน่อย สวัสดีค่ะสวยๆยังไงลูกสวัสดีค่ะสวยๆเก่งมาก บ๊ายบาย ฝากครอบครัวด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ